ขนลุกครับพี่น้องครับเมื่อได้ฟังเมื่อได้ยินคำเว้าของท่านพระครูท่านเจ้าอาวาสวัดโกรกกรากทางสมุทรสาคร ท่านได้เว้า กับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับเมื่อคืนนี้ฮะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทีมงานชาวคณะ พร้อมกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับเปิดมาทำการแสดงอยู่ทางวัดโกรกกรากนะฮะทางสมุทรสาครนะครับโดย เอฟ ซี แฟนคลับประชาชนหรือว่าผู้ที่เข้าไปให้กำลังใจกันโอ้โห เลื่อนมือเลยทีเดียวนะครับแน่นอังหนาแน่น นะฮะด้วยเหล่า เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้าไปให้กำลังใจเมื่อคืนนี้นะครับทางวัดโกรกกรากนะครับก้อนแสดงครับพ่อโจก็ได้นำอีหลาน้อย นะครับไป สักการะไปกราบไหว้ไปขอพรท่านพระเดชพระคุณนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดโกรกกราก และก็จับใจความได้ตอนหนึ่งครับพี่น้องครับซึ่งฟังแล้วเนี่ย เฮ็ดให้ ขนลุก นะครับซึ่งผมได้ฟังซึ่งผมได้เบิ่งซึ่งผมได้ยินแล้วเนี่ยรู้สึกว่าขนลุกเลย นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับกับคงสิมีความรู้สึกบ่แตกต่างกันเนาะครับเนาะ นะฮะ ซึ่งใจความนั่นนะครับก็คือท่านเจ้าอาวาสนะฮะเพิ่นได้เว้ากับอีหลาน้อย อุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง ว่าอีหลาน้อยเนี่ย เป็นคนมีบุญญาบารมี นะฮะเป็นคนที่มีบุญวาสบุญญาบารมีวาสนาเนี่ย สูง นะครับ ดังแล้ว มีเงินแล้ว นะครับ ต้องมี ความดี ในตัวเองนำนะครับนี่คือใจความท่อนหนึ่งฮะที่จับได้ นะครับและก็ท่านก็ยังกล่าวไปอีกนะครับว่ากับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปอีกว่า อ่า ถ้า นะครับ มีชื่อเสียงมีความดัง นะครับบริหารคนบริหารต่อไปเนี่ยนะครับ ต้องบริหารคนด้วย มีคุณธรรม ต้องเอาคุณธรรมเข้าไปบริหารนั่นเองแม่นบ่พี่น้อง นะฮะ นั่นก็คืออีหยังครับ ซึ่งอนาคตข้างหน้า ผมว่าพระ เกจิ หลายๆรูป หลายๆท่านนะฮะ ที่ได้ออกมาเว้าหรือว่า เอิ้นอีหลาน้อยเข้าไปพบหรือว่า รอที่จะให้คำโอวาทให้คำ อบรมกับอีหลาน้อยนะโอ้โห มีแต่พระเกจินะครับพระอาจารย์ดังๆนะครับที่ เว้ากับอีหลาน้อย รวมไปถึงท่านเจ้าอาวาสวัดโกรกกรากน้ำพองมือคืนนี่ นะครับ ฟังแล้วมัน ขนลุกครับมันขนลุกมันปลาบปลื้มมันซึ้งมันปลื้มปิติปลื้มปริ่มครับพี่น้อง ซึ่งพระระดับผู้หลักผู้ใหญ่ นะฮะที่มีชื่อเสียงที่มีบุญบารมี นะฮะขณะนี้ นะฮะ ได้อบรม ได้เว้า นะครับได้ให้โอวาทให้คติสอนใจ กับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง นะครับการบริหารครับในภายภาคหน้าในอนาคตภาคหน้านะครับบ่แน่ได้พี่น้องเนาะ ก็คือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับในเรื่องของการบริหารต่อไป นะครับในเมื่อ บอสโจ แม่นุช นะครับว่างมือนะครับก็ต้องเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับเขามาจัดการดูแลบริหาร หนึ่งในนั้นครับเป็นไปได้นี่ก็คือก็คืออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง พร้อมกับน้อง นะครับ ลำแพน ลำเพลินลำแพน สิ่งที่ การบริหารครับหรือว่าการจัดการ จะสืบเนื่องหรือว่าต่อเนื่องจากสิ่งที่พ่อโจสร้างไว้เนี่ยอันนี้คือในในในรูปแบบที่ผมวิเคราะห์ในเรื่องของท่าน พระครู เพื่อนได้กล่าวไว้ว่า จากมือหนึ่งเลยว่าต่อไปในเมื่อเขามีชื่อเสียงมี บารมีมีนั่นแล้วเนี่ยครับการบริหารต้องมีบริหารคนด้วยคุณธรรม บ่แม่นว่าโอเคล่ะมีเงิน เฮาสิซื้อได้สู่อย่าง นะฮะมีเงิน เฮาสิเฮ็ดได้สู่แนว บางสิ่งบางอย่าง มันก็ บ่ได้ขึ้นอยู่กับ ของมีค่าหรือว่า เงินคำ นะฮะ การบริหารการทำให้ เอาเอาความดีในตัวเฮานี่แหละครับไปแบบว่าไปบริหาร ไปใส่ใจ นะครับ คือใจให้ใจครับ กับทีมงานให้ใจกับ ลูกน้องให้ใจกับบุคลากร นะฮะอย่าคิดสักว่าแต่มีเงินอย่าคิดสักว่าแต่มีทอง นะฮะ สิ่งที่ ซื้อใจคนนะฮะ สิ่งที่ เอาใจคน ก็คือคุณธรรมในตัวผู้บริหารนั่นแหละ นะครับถ้าผู้บริหารคนไหนครับมีคุณธรรมประจำใจ นะครับมีความดีประจำโตใส่ใจดูแลองค์กร รักทุกคนเทียบเท่ากันนะครับบ่ฮักพิงบ่ฮัก ผู้ใด นั่นพี่น้องเนาะเป็นบ่ นี่ให้ความเสมอภาคเข้าใจในบริบทของ ผู้เฮ็ดงาน เข้าใจในบริบทของคำว่า ลูกทีม นะฮะ ผมว่าองค์กรนั้นน่ะจะเริ่มเติบโต นะครับ อย่างเช่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละนะครับที่มีบอสโจ นะครับเป็นผู้บริหาร นะครับถ้าผู้บริหารบ่มีคุณธรรมถ้าผู้บริหารบ่มี จิตใจซื่อตรง นะฮะ คงจะนำพาวงปังดัง มีชื่อเสียง นะฮะขึ้นมา บ่ได้เท่าซุมื้อนี้ นะครับ จึง อันนี้คือวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์จากคำเว้า ของท่านพระครูท่านเจ้าอาวาสวัดโกรกกากที่เว้ากับ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับ น้องพี่น้องคิดเห็นคือกันบ่ครับหรือว่าผู้ใดคิดเห็นต่างหรือว่ามีความคิดเห็นว่าจังใดในสิ่งที่ว่าสิ่งที่ว่าที่เบิ่ง แกเม่นคุยกัน ทักทายกันไหนเด้อพี่น้องเด้อให้คำแนะนำกันได้คือเก่า เนาะ นะ ซึ่งฟังแล้วครับซึ่งเบิ่งแล้วนะครับมัน บ่แม่นว่าสิ พระผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ละรูปแต่ละท่านครับสิออกมาเว้าหรือว่าสิเอิ้นอีหลาน้อยเข้าไปหรือว่าบางรูปบางท่านนะครับออกมารอคอยซึ่งหลายๆพระเกจิซึ่งหลายๆพระอาจารย์ นะครับบ่เคยรอลูกศิษย์บ่เคยรอคนที่มา หา นะครับก็มีหลายๆรูปหลายๆท่านครับ พอหูข่าวว่าอีหลาน้อยสิมาทำการแสดงอีหลาน้อยสิมา ต้องออกมานั่งรอต้องออกมานั่งคอยถ่า มันเป็นไปได้จังไดครับพี่น้องครับถ้าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับเป็นคนบ่มีบุญญาบารมีสูง บ่เป็นคนที่บ่มีคุณธรรมในใจ นะฮะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับคือ ระดับพระผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยครับ คือเพิ่นใจเพิ่นซื่อเพิ่นเห็นแหละ นะครับคือสมาธิคือว่าจิตใจของเพิ่นเนี่ยครับเพิ่นออกเบิ่งออกแล้วล่ะ นะครับเพิ่นสื่อเพิ่นอ่านใจออกแล้ว นะครับทำเพิ่นฮอด นะฮะว่าคนคนนี้เป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ อะนะครับ จะดีอกดีใจน้ำนะครับดีอกดีใจน้ำอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับที่มีพระผู้หลักผู้ใหญ่มี นะครับพระเกจินะครับที่เพิ่นออกมา ให้คำโอวาท นะครับให้คำกล่าวให้คติ ข้อคิดนะครับเพื่อเป็นแนวทาง ดำเนินการจัดการหรือว่าแนวทางการปฏิบัติตัวของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนั่นเอง นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณแรงใจครับ เอฟ ซี Fan Club สาวน้อยที่เข้ามารับชมคลิปกันขอบคุณแรงใจครับทุกทุกท่านเลยที่กดติดตาม นะพี่น้องเนาะคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ